โอ้สบายดีโดยให้น้องวิลลี่เด้อ่าน้องวิลลี่เพิ่นก็ลงมาไว้พี่น้องไง เป็นตาแพงแค่นี้ <laughs> อ่ะสบายดีลูกโดย โอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องดูว่า เอฟ ซี เบิร์ดสุดสุคน ว่าสิเป็นทางภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวดวง บ้านนาอีกแล้วเนาะโดยนี่ก็เป็นงานบุญเนาะงานบุญบ้านสะดวงเองเนี่ยเนาะคือว่าวันโคกใหญ่เนาะ ก็ ตอนนี้กำลังเตรียมเฮบดเฮบวชเนาะก็คือว่าบุญกองเข่าเนาะเปิดประตูเล่า ตอนนี้กำลังเตรียมพ่อแม่พี่น้องเลย เอ่อสิเฮบดเฮบวชเนาะคนกระลายสมควรมื้อนี้เนาะ อ้าพ่อแม่พี่น้องเลยพ่อกำลังต้อนโฮมกันเนาะ แม่น อ่าเด้อ ก็มีการบ้านข้าวสารเนาะ ปีหนึ่งก็เฮ็ดเทื่อหนึ่งเนาะฮอดฤดูเดือนสามเนาะออกไม้สามค่ำเปิดประตูเล่า กินบกจกบ่ลงเนาะอ้าก็คนหลายพ่อแม่พี่น้องเลย เอ่อพี่น้องบ้านอื่นเมืองไกลเนาะก็ มาเต้าโฮมก็ก็หลายคนแน่เนาะ ไปเข้าไปใน ไปไปทางสะดวกกันสิเข้าไปในเนาะเข้าไปเฮ เฮบดเฮบวชน้ำเพิ่นเนาะโอ้คนกระลายสมควรพ่อแม่พี่น้องเลย ป้าคนกระลายเนาะจน ไปจนสิบ่เป็นพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ต้องคอยไปเนาะก็สิเวียนประมาณสามรอบเนาะ อ่าที่ว่าเพิ่นบ้านก็สิเป็นข้าวสารเนาะ โดยสบายดีสาวพวง โดย แม่น มื้อแลงก็ใครอยากมาร่วมงานนำเนาะหรือว่ามาเบิ่งหมอลำเรื่องนำกันก็มาเนาะ เฮบดเฮบดแล้วก็สิมี การเบิ่งหมอลำเรื่องมื้อแลงนี่เนาะ มาคนหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนก็หลายเนาะเนาะผู้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อจบมื้องามเนาะเดือนสามออกใหม่สามค่ำ อ่าแต่ละปีก็ต้องได้เฮ็ดเนาะปีละเทื่อเว้าง่ายซะผู้ท่านนี้ก็สิเป็นหมอแคนหมอกองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ม่วนเนาะ อ้าคนจนจนอัดกันพ่อแม่พี่น้องเลย มาเด้อเอาบุญเอาศีลนำกันเด้อเนาะ ว่าสิอยู่ทางไหนกันเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเลย คนกระไรสมควรเนาะ ป้าเมื่อแรกนี่คือสิลายพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าเขาเจ้าก็สิมาเบิ่งหมอลำเรื่องเนาะ ป้า กะสิเวียนประมาณสามรอบเนาะ คนก็หลายแน่เนาะกับพื้นที่วัดมันก็ยังห้อมแน่ก็ต้องคอยไปเนาะ อาจจะได้ประมาณสองรอบบ่ คนหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาบุญน้ำกันเด้อเนาะ โอ้สบายดีสามิกสาวลาว <laughs> เออน้องพ่อสามิกสาวลาว สไลด์เอ้ยสบายดีเด้อสบายดี <laughs> โดย ดีพ่อสาวไลเพิ่นเนาะเออ คนกระลาย แม่น เออ หน่อย <laughs> ตื่นนะตื่นวันนั้นที่บ่ อันนี้ก็เป็นแต่ม่วนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิเป็นทั้งหมอแคนหรือว่าหมอกองเพิ่นเนาะ เป็นแต่ม่วนพ่อแม่พี่น้องไอ้พุ่น ไปไปพอนพอน ไปทางตลาด โอ้สบายด โดยให้น้องบิวลี่เด้อ่าน้องบิวลี่เพิ่นก็ลงมาไว้พี่น้องเลย เป็นตาแพงแค่นี้ <laughs> อ่ะสบายดีลูกโดย พ่อน้องบิวลี่เพิ่น โดยสบายดี มื้อนี้ก็กินนี่ก็เนาะพ่ออัน สบายดี เออเอาบุญน้ำกัน สมุกลาบ้านเพิ่นเนาะ ป้ามีแต่พ่อพวกยูทูบเบอร์เนาะเมื่อกี้นี่ก็พ่อหลายคนอยู่มีสาวไล่หรือว่า เอ่อสาวใบเนาะหรือว่า เมียว่าเตียงทองไงเนาะ ก็หลายคนพ่อแม่พี่น้องเลย คนก็หลายเนาะโอ้อันนี้ครบอ่าสามรอบแล้วเนาะก็ทั้งเพิ่นเนี่ยสีลงไปยัง ครบรอบสามรอบแล้วเนาะ เพิ่นสิฮดส่งอันย่าพ่อเนาะหรือว่าย่าตายเนาะ วันนี้ฮดส่งน้ำบัดนี้เนาะ บัดนี้เฮอัน เฮฮอบหัวแจกอ่าสามรอบแล้วเนาะบัดนี้เพิ่นก็สิหยังสิมาฮดน้ำทรงย่าพ่อบ่เนาะแต่ละองค์แต่ละองค์เนาะ ก็คือสิครบสามรอบแล้วเนาะสาวพวง บัดนี้เพิ่นสิฮดน้ำทรงบัดนี้เนาะ
เพิ่นสิส่งยาพ่อยาปู่แหละ
แม่นแม่นแต่ละองค์แต่ละองค์เนาะ
เพราะว่า มอบหัวแจกสามรอบแล้วเนาะ
แม่น ป้าแต่คนหลายสาวพวงเลยมื้อนี้ คนก็หลายเนาะจนสิเหยียบตีนกันซิ่งกันไป
ย่างจะบ่เป็นพ่อพี่น้องเอ้ย น่ะ ให้พูดว่า
แล้วเพิ่นก็สิเข้าในเด้
นั่งไทย
แม่นพวกแม่ออกเออว่าพวกออกก็ต้องฮดสงอยู่นอกอีแหละเพราะว่ามีเพิ่นเฮ็ดในแนวอันฮดถวายลงแม่น
แต่ละกองแต่ละกองเด้อ อันนี้อะไรความเข้าไว้ที่ เอ่อ บอนเก่า เออจะนะ เองกับผู้ดัง เออถ้าแล้วก็เอามาเก็บของของไผ่ของเราเด้อ ของของเจ้าเองเด้อ
เป็นตาม่วนเนาะ เป็นตาอยากไปพ้อนนำเด้พ่อพี่น้องเอ้ย
ไปแม่สาวพวงไปพ่อนเจ้านะ จะให้สาวพวงไปพ่อนได้เนาะเป็นแต่มวยท่านไปของของตุ้มหยัง
แม่น กองตุ้มกองหางเพิ่นเนาะสะดวก
แม่นหมอแค้น
หมอแคนก็มีครบเอ่อครบชุดเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับ มื้อนี้ก็สิจบไปด้วยดีพ่อพี่น้องเอ้ย
โดยสำหรับคลิปนี้สะดวงก็จะจบลงเพียงส่ำนี้เนาะก็คือว่ามื้อนี้ก็เป็นงานบุญวันสะดวงเองเนาะก็คือว่าวันโคกใหญ่ค่ะ วันโคกใหญ่เนาะเอาเงิน อันนั้นงานบุญเปิดประตูเล่าเนาะเดือนสามออกไม้สามค่ำเมื่อจบเมื่องานเนาะ บุญเปิดประตูเล่า โดยสำหรับคลิปนี้สะดวงก็จะจบเพียงส่ำนี้เนาะก่อนอื่นก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวงเด้อเนาะถ้าสะดวงว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำลายเนาะโดย